สวัสดีครับ พี่น้องท่านผู้ชมนะครับ มาพ้อกันคือเก่านะครับ ช่องเมษาลำซิ่งนะครับ มื้อนี้เฮาก็สิได้มานำออเดอร์ผลไม้นะครับ มาจัดป้อนให้กับคุณแม่ตะวันของเฮานะครับ เมื่อคืนนี้เฮาไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดตั้งแต่หัวแลงนะครับ 5 โมงแลงนะครับ วันที่ 10 มื้อนี้ก็วันที่ 11 แล้วนะครับ ก็เลยมาจัดป้อนให้กับคุณแม่ตะวันนะครับ มีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ เพิ่นได้อุดหนุนออเดอร์ผลไม้ของน้องช้างของเฮานะครับ ครอบครัวของน้องเมษาลำซิ่ง คุณแม่ตะวันของเฮานะครับ บ่ได้ไปต้อนรับออเดอร์นะครับ ก็เลยจัดส่วนแบ่งส่วนนี้นะครับ ไว้กับคุณแม่ตะวันของเฮานะครับ ที่มาจัดป้อนไว้ให้เพิ่นในตอนเช้านะครับ มื้อนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ช่วงเช้าๆ นะครับ พ่อควาญก็สินำผลไม้นะครับ มอบให้กับคุณแม่ตะวันของเฮานะครับ ให้เพิ่นกินเลยนะครับ นี่นะครับ คุณแม่ตะวันของเฮานะครับ ก็ได้กินแล้วเด้อ ผู้ใหญ่ใจบุญทั้งหลายนะครับ ที่ได้ซอยอุดหนุนมาให้นะครับ มื้อนี้คุณแม่ตะวันของเฮาก็ได้กินส่วนแบ่งของเพิ่นแล้วนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่ท่านได้อุดหนุนคะแนน ส่งคะแนน โอนคะแนนเข้ามาให้ครับ ขอบคุณหลายๆ สู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ยังไงก็ฝากช่องน้องเมษานำแน่นะครับ มื้อแลงนะครับ เฮาก็สิเฮ็ดการไลฟ์สดอีกคือเก่านะครับ 5 โมงแลงจนฮอด 4 ทุ่มนะครับ ให้ซอยอุดหนุนออเดอร์ผลไม้ของน้องช้างของเฮานำแน่นะครับ แม่ๆ พ่อๆ ใจบุญก็ได้ ซอยเหลือน้องช้างของเฮาตกงานภูเก็ตนะครับ ฝากช่องน้องเมษานำแน่ครับ ช่องน้อยๆ นะครับ ช่องเมษาลำซิ่งนะครับ ช่องน้องใหม่นะครับ ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะครับ ครับ มื้อแลงก็จั่งค่อยพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สำหรับมื้อนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ มื้อแลงจั่งพ้อกันใหม่นะครับ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ